ในวันนี้ ซึ่งตรง กับเช้าวันที่ 7 สิงหาคม 2565 พวกเรา ทั้งภิกษุ ทั้งสามเณร ได้พร้อมกัน มาปฏิบัติ ซึ่งได้ อธิบายมาโดยลำดับ ตั้งแต่เรื่อง จุดประสงค์ของการทำสมาธิ เรื่องของ อิริยาบถสี่ อาการกิริยา มาโดยลำดับ สำหรับวันนี้ จะพูดถึง สถานที่ บริเวณ ในการปฏิบัติ โดยเฉพาะ ผู้เริ่มต้น ในการปฏิบัติ สถานที่ บริเวณที่จะปฏิบัตินั้น มีความสำคัญ ในสมัยพุทธกาล หรือสมัยโบราณ วัดวาอาราม ที่ท่านสร้างขึ้น มักจะอยู่ห่างไกล จากชุมชน เพื่อที่จะไม่ให้ มี สิ่งรบกวน เช่นอยู่ ในป่า หรือแยกออกไปจากหมู่บ้าน ออกไปอยู่ชายๆที่ผู้คนไม่รบกวน โดยเฉพาะ เรื่องของเสียง ทีนี้เวลาวัดสร้างขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนั้น การที่จะย้าย หนี ชุมชน เพราะชุมชนขยายตัวออกมาก็ยาก ปัจจุบัน วัดเป็นจำนวนมาก จะถูกชุมชน ล้อมเข้ามา ถ้าวัดใดที่มี อาณาบริเวณกว้าง ก็ดีหน่อย หรือวัดที่มีต้นไม้ มากๆก็ได้เปรียบ เพราะจะสามารถ ซับเสียง ต่างๆ ฉะนั้นจึงเห็นว่า เรื่องบริเวณ สถานที่ที่ปฏิบัตินี้ มีความสำคัญ ถ้าหากเลือกสถานที่ที่มีความเหมาะสม ไม่มีเสียงอึกทึกคึกโครม สถานที่ไม่มี อากาศหนาวเกินไป ร้อนเกินไป ก็ยิ่งได้เปรียบ เรียกว่ามีความเหมาะสม ทางด้านอากาศ ทางด้านสถานที่ หรือถึงแม้มีความเหมาะสมแล้ว สถานที่นั้น ก็ต้องมีระเบียบมีความสะอาด ดังที่เคยกล่าวว่าความสะอาด ความเป็นระเบียบนี้ ล้วนแต่เป็น สิ่ง อำนวยหรือเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมด้วย สถานที่ใดวัดใด เข้าไปแล้ว มีความสกปรก รกรุงรัง เหม็นสาบเหม็นสาง ก็จะเป็นเครื่องบ่งบอก ถึงผู้ที่อยู่ในสถานที่นั้น ได้ บ้านใดเข้าไปแล้ว บ้านรกรุงรัง ไม่มีระเบียบ ข้าวของวางกระจัดกระจาย พื้น สกปรก เดินสากเท้า ก็เป็นเครื่องบ่งบอกถึง เจ้าของบ้านนั้นๆ ใน สมัย ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยัง <coughs> ท่านเดินทางไปพบหลวงปู่มั่น ท่านเดินเข้าไปในวัด จะเห็นบรรยากาศวัด มีความเงียบสงบ มีความสะอาดสะอ้าน ผ้าเช็ดเท้า ที่วางไว้ มีความสะอาด พับวางไว้เป็นระเบียบ ไม่กระจัดกระจาย <coughs> ท่านเกิดความประทับใจ สมัยเป็นเณรน้อยเคย ไปวัดหนองป่าพง ไปวัดป่านานาชาติ ซึ่ง วัดเป็นป่า เดินเข้าไปในวัดสิ่งที่สะดุด ตา และมีความแตกต่างจากวัดที่เคยเห็น ก็คือความเป็นระเบียบ แม้จะเป็นป่า แต่ว่าวัดสะอาดสะอ้าน <coughs> เดี๋ยวอยู่ในอิริยาบถยืนนะ ลูกเณร นั่งสับประงก วัดมีความสะอาดสะอ้าน ถนนหนทางไม่มีใบไม้ รกรุงรัง กุฏิสะอาด ไม่มีฝุ่น ก็เกิดความ เลื่อมใสศรัทธา แม้มีเสียงก็คือเสียงนก เสียงสัตว์ เสียงลมพัดใบไม้ โอ้ เป็น สิ่งที่ประทับใจ สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เป็นความฝังใจ ว่า ต่อไปถ้าทำวัดก็จะทำวัดในลักษณะดังกล่าว นอกจาก สถานที่บริเวณ ดังที่กล่าวมาแล้ว ในวัดนั้น หากมีกัลยาณมิตร มีครูบาอาจารย์ที่ดี ก็ยิ่งดีใหญ่ ในวัดหนองป่าพงหรือวัดป่านานาชาติ พระ มีทั้งพระไทย แต่ถ้าวัดป่านานาชาติเป็นพระชาวต่างชาติทั้งสิ้น ก็อยู่กัน แบบกัลยาณมิตร มีการ ช่วยเหลือเกื้อกูลมีเมตตากรุณาต่อกัน ไม่ถือ ยศศักดิ์ ทุกคนมีความเสมอกันด้วย พระธรรมวินัย มีการ แนะนำ ด้วยกัลยาณจิต มีการช่วยเหลือ ในสิ่งต่างๆ เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตร มี ครูบาอาจารย์ ที่คอยแนะนำ อบรมก็ยิ่งเป็นประโยชน์ใหญ่ ถ้าหากเราไป เริ่มในการปฏิบัติธรรม เราไปในสถานที่ตรงข้ามกับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ย่อมให้การปฏิบัตินั้น ไม่เจริญก้าวหน้า สถานที่ไม่มีความสงบ บริเวณ มีความวุ่นวาย มีตลาดนัด มีร้านค้า มีสิ่ง ที่เราใช้คำว่าพุทธพาณิชย์ แล้วเราจะหาความสงบ อะไรมาจากไหน แทนที่จะอยู่เพื่อฝึกฝนอบรมจิตของเราให้มันเจริญขึ้น ก็กลายเป็นไปมุ่ง ในเรื่องของ การพาณิชย์ ก็คงจะยากที่จะหาความเจริญขึ้นได้ ใน วัดปฏิบัติ ผู้ที่เข้าไปเนี่ย ก็หมายความว่ารู้ตัวแล้วทิ้ง ความกังวลต่างๆออกทั้งสิ้น สมบัติของตนเองที่จะมีอยู่จริงๆก็มีอัฐ บริขารบริขาร8 ผ้า บริขารสบงจีวรผ้าสังฆา มีบริขาร8เท่านั้นนอกนั้นไม่มีอะไรที่เป็นสมบัติ ส่วนตน แม้จะมีสักการะ อะไรที่มาถวาย ใหม่ เงินทอง ข้าวของอะไรทุกอย่าง ท่านจะให้เป็น ของสงฆ์ส่วนกลางหมด ทุกอย่างไปอยู่ส่วนกลางหมด ทรัพย์สบู่ยาสีฟัน สบงจีวร เงินทองอยู่ส่วนกลางทั้งสิ้น พระเราจะไม่มีกิจ ไม่มีจิตกังวล หากมีความต้องการที่จะใช้สอย สบู่ยาสีฟัน ก็ไปเบิกจากส่วนกลาง พอหมดแล้วก็ไปเบิก ไม่ต้องอนาทรร้อนใจ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีการรักษาส่งโรงพยาบาล ไม่ต้องอนาทรร้อนใจ จากเดินทางไปไหน ก็จัด พาหนะให้ ปิดข่าวสารที่จะทำความรบกวนทางด้านจิตใจ ไม่มีการสื่อสารจากภายนอก ไม่มีหนังสือพิมพ์ ไม่มี โทรทัศน์วิทยุ จดหมาย ที่เข้ามา จดหมายที่จะออกไป ก็ ต้องมีความสำคัญจริงๆ มีการพิจารณาจดหมายเข้าจดหมายออก ฟังอย่างนี้ ท่านที่ไม่คุ้นชิน ก็จะรู้สึกว่าเหมือนกับติดคุก แต่จริงๆแล้วเป็นอะไรที่ มันตัดความกังวล ของด้านจิตใจได้เป็นอย่างดี ปรากฏว่ามีผู้ไปปฏิบัติกันมากมาย มากมาย แม้ญาติโยมที่จะไปปฏิบัติเนี่ย เช่นวันศุกร์เขาเข้าไป เขาก็ปลด ทุกสิ่งออกหมด มีโทรศัพท์ก็ปลดออกไว้ มีทรัพย์สินเงินทองก็ปลดออกไว้ ไว้ในที่ที่รับฝาก เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเสมอเหมือนกันหมดนุ่งขาวห่มขาว แล้วไป สมาทานศีลแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในนั้น พอวันอาทิตย์ ลาศีลแล้วก็ค่อยมา กลับสู่ สภาวะเดิมมาเบิกเข้าของ ออกไปใช้ชีวิต เยี่ยงฆราวาส ในเรื่องของ การอยู่การฉันก็ได้เคยพูดให้ฟังแล้วนะ สิ่งเหล่านี้ มีความสำคัญ นับวันก็ จะลดน้อยถอยลงไป ความไม่มี แต่มันมี คือมีความเจริญทางด้านจิตใจ จะมองเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันเกิดขึ้นทางด้านจิตใจ ตัดความกังวล คนนั้น จะติดต่อมา คนนี้จะเป็นอย่างนั้น คนนั้นจะเป็นอย่างนี้อะไร ตัดออกได้หมดเลย ออกจากปฏิบัติธรรมค่อยว่ากัน สถานที่บริเวณจึงสำคัญ ของเรา ยังไม่ สามารถทำได้ขนาดนั้น แต่ก็พยายามทำให้ได้มากที่สุด เช่นพยายามรักษาความสงบภายในวัด ไม่ให้มีความพลุกพล่านวุ่นวาย พยายามรักษากิจต่างๆ พยายามที่ จะดู จิตดูใจของตน ความโลภ โกรธหลง สามารถที่ จะควบคุม ทำให้ลดน้อยเบาบางลงได้มากน้อยเพียงใด อันนี้เราต้องมองที่จิตของเรา ให้มองเห็นโทษ ที่มันเกิดขึ้น และมองเห็นคุณในการปฏิบัติ จริงๆแล้วเราไม่ต้องไปห่วงอะไรแล้ว โดยสภาพความเป็นจริง ไม่ต้องห่วง บ้าน ไม่ต้องห่วงคนนั้นคนนี้ เพราะถึงจะห่วงอย่างไร ที่สุดมันก็ตายจากกันหมดเลย ต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตนเอง หน้าที่เราก็คือต้องรักษา จิตใจ รักษาชีวิตรักษาจิตใจของเรา พูดอย่างนี้ไม่ได้ เห็นแก่ตัว แต่เป็นสภาพของความเป็นจริง เราตัดความกังวลความห่วง บุคคล ในโลกภายนอกออก แต่ถ้ายังกังวลยังห่วงอยู่ ก็เป็นปัญหาดังนั้นท่านจึง ให้ตัด สิ่งที่รบกวนออกไป ให้หาสถานที่ที่มีความเหมาะสมบริเวณ ที่เหมาะสม อยู่ในสถานที่อากาศกำลังดีไม่หนาวเกินไปไม่ร้อนเกินไปไม่เสียงดัง ที่มีความสะอาดมีกัลยาณมิตร มีครูบาอาจารย์ คอยชี้นำ ก็ จะทำให้การก้าวหน้า เกิดขึ้น การปฏิบัติธรรมมีความก้าวหน้า ฉะนั้นให้เราพิจารณา อันไหนที่มันเป็นขยะ ที่มัน รกรุงรังในชีวิตของเรา ก็พยายามขจัด พยายามปฏิเสธและขจัดออก แม้จะต้องมีปฏิสัมพันธ์ก็ปฏิสัมพันธ์แต่อย่าให้มันติด เหมือนกับน้ำ กับใบบัวมันอยู่ด้วยกัน น้ำจะขึ้นมาอยู่บนใบบัวใบบัวจะอยู่ในน้ำแต่มันไม่ซึมเข้าหากัน มีอะไรก็ปฏิสัมพันธ์แต่ว่าไม่ ซึมเข้ามาจนกลายเป็นการยึดติด ก็จะเป็นประโยชน์ใน การฝึกการปฏิบัติทางด้านจิตใจของเราสืบไป